เจ้าตำแซ่บเลยครับทางนี้ แม่ผมขาดค้างให้อยู่ อันนี้แม่ ปิ้งปลาบ่ครับนี่ มันไข่บ่ครับนี่
ปลาน้ำโขง
น้ำโขงบ่ นี่นะครับ ไส้กรอกด้วย โอเคครับผม
โอเคไหม
ครับ โรงแรมแม่โขงนี่แหละครับผม ไอ้ต้นโพธิ์ใหญ่ กำลังอุ่นใหม่เลยครับ
ใส่ปลาร้า
ไม่เอาเลยเป็นสองตอน
โอ้โห หอมมากเลย ปลาแดกนะ สวัสดีครับผม มาครับ แซ่บครับ ทางบ้านบ่ครับผม ลืมเห็นตอนใส่ผงชูรส เขาฮ้อนมากเลย กระเทียมด้วย แซ่บมาก ถ้าจะสิสับไปเบิดแล้ว เผ็ดสะใจ ขอบคุณ บ่าวนายมาแล้ว มา มาครับ ต้องตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ฮ้อนๆ โอ้โห สุด มา มา มากินข้าววะ
จัดเต็มเลย
เหงื่อมาเต็มเลยครับผม แต่พลังงานสิมาแล้วไปที่นึง
มีแห้งแล้วเลยนะ
ฮะ มา มา เดี๋ยวสักแป๊บก่อน ของโปรดที่สุด ไส้กรอก
ใส่กับตัวเดียว ต้องเติมมัน
นอนเต็มเลย ไปหนามเมื่อนอนบ้านปะ <laughs> เอาแต่มาฮอด ขึ้นฮอดบ้านแล้วเมื่อ
เดี๋ยวเย็น
แบบว่า คนพามาเนี่ยครับแบบ
เอาดีกว่า
เดี๋ยวเข้าก่อน ปลาน้ำโขง
เผ็ด
บอกเขาเจ้าเผ็ดๆ เลย แต่เขาเจ้าก็จะเขาเจ้าฮู้อะ แต่เผ็ดๆ บ่ค่ะ ครับ
เผ็ดโพด จ้ำเลย จ้ำน้ำ
โอ้โห แบบมันยังแบบใหม่อยู่ครับผม บ่ได้ปิ้งข้ามมื้อ
แล้วปิ้งคู่มื้อ
ครับ ปลาสดๆ มื้อต่อมื้อเลยก็แซ่บ แต่มาอุ่นมันสิแบบแหกแข็งเลยครับ อยากกันกินทีละมันแซ่บ ไป ก็เลยมีคลิปลงอัปเดต ลืมบอกเพิ่นว่าอย่าตัด อย่าตัดเส้น โอ้ ได้อยู่ เนี่ย แซ่บอีหลี
เอาไปบอกไปห่าวผักไปมา ผักเกษตร
มาฮอดก็
ธรรมชาติ
หิวข้าวแล้วครับผม โซจะได้ข้ามโขงหลายมื้อโพด
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเบิ่งหัววัน
สุด ถือด้านอร่อย มันไข่ปะ บ่ไข่ครับ ปลามัน
มีปะ
สั่นๆ อัพคลิปได้ปะ มีสัญญาณเน็ตดุนปะ
ไวไฟ เฟซบุ๊กไว้นะ
โทรศัพท์นะ อัพเลย เขาจะมีบรรยากาศลงว่า ให้เอาคลิปว่าถามหาเหรอแฟนคลับ แต่ทางใดเนาะ ลงคลิปเบิดมื้อเบิดเว็น
เฟซบุ๊กแล้วมัน ถ้าลงแล้วมันโดนประเทศ บ่มีสิทธิ์สั่งอะไร บ่เลยให้ลง
กลับมา บ่ต้องคืนฮอดบ้านนะครับ เพราะว่าอาหารมันแซ่บ ที่ยังแม่เฮ็ดเลย
รสชาติคือบ้านเฮา
คือกัน สุดยอด นี่ครับ หน้าโรงแรมนี่แหละ ในโขงเลยครับผม สุดยอดดีๆ นะครับผม บรรยากาศนิดหน่อย เดี๋ยวผมคุณเบาก่อน แซ่บอยู่ครับผม
เมื่อครับ กินข้าวนำกัน กล่องขาว
<laughs>